ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรม Easter Day หรือกิจกรรมหาไข่อีสเตอร์ ซึ่งทางเกม Forsaken ก็ได้อัปเดตกิจกรรม Easter นี่เข้ามาเหมือนกัน โดยเขาก็ได้เพิ่มสกินใหม่ที่เกี่ยวกับ Easter เข้ามา เอาแมป Ninja Academy กลับมา แล้วก็แก้ไขบั๊กปุ่ม emote ในมือถือที่ตอนนี้สามารถกดหยุดปุ่ม emote ได้แล้ว และแมป Ninja Academy ที่เขาเอากลับมาเขาได้ทำการอัปเดตเพิ่มอุโมงค์หินเพิ่มขึ้นเข้ามาใหม่ แต่นั่นไม่ใช่อัปเดตสำคัญ เพราะอัปเดตสำคัญจริงๆ ก็คือเขาได้ทำการเพิ่มสกินอีสเตอร์เข้ามาใหม่ ทั้งหมด หก สกิน และเพิ่มสกินอื่นๆ อีกมากมาย และวันนี้ผมจะมารีวิวและให้คะแนนสกินอีสเตอร์ทั้งหมด หก สกินที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่ จะมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยดีกว่า สกินแรกเป็นสกินของตัวละคร Noob มีชื่อว่าสกินอีสเตอร์ราคา ห้าร้อย เหรียญ ซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงและไม่ได้ถูกอะไรมากนัก ผมให้โอเคเลย และสกินอีสเตอร์นี้มีความเข้ากับตัวละคร Noob ไหม ผมว่าน่าจะเข้า เพราะว่าดูจากการแต่งตัวแล้วแต่งตัวเป็นสีชมพูและสีฟ้าสดใส ซึ่งมีความเข้ากับลักษณะนิสัยของ Noob ที่เป็นตัวละครที่เป็นมิตรและมีความสุข ผมให้คะแนน สี่จุดห้า ละกัน เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงและไม่ได้ถูกเกินไป แล้วก็มีความเข้ากับลักษณะนิสัยของ Noob แต่ผมมองว่า accessory มันน้อยไปหน่อย มีแค่หางกระต่ายกับหูกระต่ายเอง สกินต่อไปเป็นสกินของตัวละคร Eilliot มีชื่อว่า Mercurial ราคา ห้าร้อย เหรียญ สกินก็ราคา ห้าร้อย เหรียญก็ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไป ส่วนความเข้านั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมเห็นเขาแบกไข่ไว้บนหลัง ผมว่าเขาก็น่าจะเป็นคนส่งพิซซ่าเหมือนกับ Eilliot แต่เวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันส่งไข่อีสเตอร์แทน แล้วมันก็เป็นจริงๆด้วย เพราะตอนที่ผมโยนพิซซ่าให้เพื่อนมันกลายเป็นไข่อีสเตอร์จริงๆ ซึ่งไข่ที่เราโยนออกไปนั้นก็มีลักษณะใหญ่กว่าพิซซ่าปกติของสกินธรรมดา ซึ่งทำให้เพื่อนมองเห็นง่ายกว่า ส่วนการแต่งตัวนี่ผมว่าใช้ได้เลยแหละ แม้ว่าจะมี accessory แค่สองอัน แต่ accessory ทั้งสองอันมีขนาดใหญ่และสีหลากหลายทำให้สวยสะดุดตา ไม่เหมือนกับสกินของ Noob ก่อนหน้านี้ที่ accessory ของสกิน Noob มีแค่สีโทนเดียว และสกินที่มีสีหลายๆสีทำให้มันดูน่าเล่นมากกว่า เพราะฉะนั้นเอาไปเลย ห้า คะแนนเต็ม ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แถมสีมีหลายเฉดสีทำให้มันน่าเล่นมากกว่าเดิม สกินต่อไปเป็นสกินของตัวละคร Builderman มีชื่อว่า Egghead ราคา ห้าร้อย เหรียญ ราคาก็ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้น ราคา ห้าร้อย เหรียญเหมือนเดิม ส่วนความเข้านั้นผมว่าแทบจะไม่มีเลย เหมือนเขาแค่เอาไข่อีสเตอร์มารวมกับสกิน Builderman ธรรมดาครับ มันแทบไม่มีอะไรเลย สีของป้อมปืนหรือป้อมฮิวเลือดก็ไม่ได้เปลี่ยน เหมือนสกินนี้เขาทำมาเพื่อเกรียนคนโดยเฉพาะครับ มันแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะ เหมือนเอาไปโชว์คนเล่นๆขำๆเฉยๆอ่ะ หลายคนอาจจะชอบแต่ผมมองว่ามันแทบไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมขอให้สองคะแนนแล้วกันนะครับ สกินต่อไปเป็นสกินของตัวละคร ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด มีชื่อว่าสกินโยเกอร์ ราคา ห้าร้อย เหรียญ ราคาก็ ห้าร้อย เหรียญเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพง แต่ความเข้านั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ดูจากตรงแว่นตาที่อยู่บนหัวแล้วมันก็ดูลึกลับลึกลับหน่อยๆ มันก็อาจจะตรงกับตัวละครของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด ก็ได้นะ ส่วนสีเสื้อกับกางเกงนี่ก็แทบไม่ได้ต่างจากของเดิมเลยครับ แค่ทำให้สีมันเข้มขึ้นเฉยๆ ก็รวมๆแล้วผมขอให้คะแนน สองจุดห้า แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปสักเท่าไหร่ ต่อไปผมจะรีวิวสกินของฆาตกรบ้างแล้วนะครับ เริ่มที่สกินแรกอย่างสกิน Easter Ripper ของตัวละครเจสันอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ถามว่าคุ้มไหม ผมไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า เพราะราคามันก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ซึ่งก็ไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไป ส่วนความเข้าผมให้เต็มร้อย เพราะว่าสกินนี้มันดูน่ากลัวและเพลงมันก็ดูน่ากลัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันเข้าทั้งสกินและเข้าทั้งเพลง เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะเอาไปเลย ห้า คะแนนเต็ม ถึงแม้ว่าราคามันดูเหมือนจะแพงไปนิดนึง แต่ว่าความเข้ามันเข้าเต็มร้อยเลย มาต่อกันที่สกินสุดท้าย สกินอีสเตอร์ของตัวละคร John Doe มีชื่อว่าสกินโพชราคา หนึ่งพัน เหรียญ ซึ่งผมมองว่ามันแพงไปหน่อย แต่ผมชอบความเท่ตรง passive รอยเท้า สกิล Corrupt Energy หรือสกิลหนาม และสกิล Digital Footprint หรือสกิลกระทืบเท้า ซึ่งผมมองว่าเอฟเฟกต์สกิลมันดูเท่มากเลย แต่ว่าหน้าตามันไม่ค่อยให้อะซึ่งผมมองว่าถ้าหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมว่าควรราคาที่ประมาณ แปดร้อย หรือ เจ็ดร้อย ประมาณนี้อาจจะเข้า แต่ว่าอันนี้ราคาแพงหน่อย ถ้าเขาทำหน้าตาให้ดีกว่านี้ อันนี้น่าจะคุ้ม เอาไป สี่จุดห้า แล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ สกินอีสเตอร์ที่เขาเพิ่มเข้ามามันก็มีแค่ หก สกินนะ จริงๆยังมีสกินเยอะกว่านี้แต่มันไม่ใช่สกินอีสเตอร์ ผมมารีวิวแค่สกินอีสเตอร์ ถ้าใครอยากลองไปเล่นก็ลองไปซื้อเล่นกันได้นะครับ แล้วก็คลิปการรีวิวนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าใครมีข้อเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมไปแล้วนะครับ บาย